ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเก้า ห้าเก้าสองแปดแปดสามห้าเก้าสองแปดแปดสาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบ เก้าเจ็ดสองศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองศูนย์ห้าเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบเอ็ด แปดเจ็ดหนึ่งสามแปดสี่แปดเจ็ดหนึ่งสามแปดสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสอง หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสาม ห้าหกเก้าหกเจ็ดสองห้าหกเก้าหกเจ็ดสอง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสี่ สองแปดหกสี่สามศูนย์สองแปดหกสี่สามศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบห้า สองหกหกสี่ห้าสี่สองหกหกสี่ห้าสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบหก แปดห้าเก้าสี่ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าสี่ศูนย์เก้า ออกรางวัลที่ห้า